ก็สวัสดียามบ่ายเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านมากินกาแฟที่ร้านอินทนิลสาขาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ภายในศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับ อันนี้ก็คือเมนูนะฮะราคาก็อยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็มีขนมเค้กด้วยนะฮะเบเกอรี่ มีไอศกรีมด้วยนะครับ ครับผมก็สั่งช็อกโกแลตนมสดนะฮะราคาอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาทนะครับ ทางร้านก็รับคนละครึ่งด้วยนะครับ ครับก็ทานหมดแล้วนะฮะรสชาติก็มีความกลมกล่อมดีนะฮะก็ส่วนใหญ่ก็รสชาติก็จะออกขมๆนิดนึงนะฮะไปเป็นความขมของช็อกโกแลตนะฮะครับอันนี้ก็คือบรรยากาศภายในคณะแพทย์ของวิทยาลัยจุฬาภรณ์ภายในศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะฮะบรรยากาศก็จะร่มรื่นแล้วก็เงียบๆแบบนี้แหละฮะไม่ค่อยมีคนมีที่ให้นั่งนะฮะอยู่กลางสวนเลยนะครับ ก็มีบางคนก็มานั่งทำงานนั่งเล่นชิลๆก็มีนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปจะไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะฮะ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากนะครับ สวัสดีครับ